ตัวช่วยพิเศษคู่กับครีมกันแดด Before and After Sun Treatment หลายคนคิดว่าแค่ใช้ครีมกันแดดอย่างเดียวก็เพียงพอ แต่แท้จริงแล้ว แสงแดด รังสีความร้อน หรือฝุ่นละออง และมลภาวะ สร้างปัญหามากกว่าที่คิด เพราะจะกระตุ้นให้เกิดการอักเสบของเซลล์ผิว และเมื่อผิวอักเสบ นั่นคือ จุดเริ่มต้นของการเกิดฝ้า กระ รวมถึงริ้วรอย ซึ่งเป็นปัญหาใหญ่ของผิวหน้า ดังนั้น นอกเหนือจากการใช้ผลิตภัณฑ์กันแดด เพื่อปกป้องผิวจากรังสีอัลตราไวโอเลตแล้ว เราจึงต้องหาตัวช่วยในการลดการอักเสบของเซลล์ผิวร่วมด้วย แสงแดดและรังสีความร้อนก่อให้เกิดกระบวนการอักเสบของผิว ผิวที่อักเสบจะมีลักษณะคือ เซลล์ผิวหนังชั้นนอกมีภาวะบวม เซลล์เสื่อมสภาพ และเกิดการอักเสบที่ผิวชั้นใน ส่งผลให้ผิวไหม้ ผิวแห้งขาดความชุ่มชื้น นอกจากนี้ UVA ยังมีส่วนกระตุ้นเมลาโนไซต์หรือเซลล์สร้างเม็ดสี ให้สร้างเม็ดสีผิวเพิ่มขึ้น เกิดเป็นฝ้ากระจุดด่างดำ อีกทั้งยังก่อให้เกิดริ้วรอยและความหย่อนคล้อย เนื่องจากเกิดความผิดปกติของอิลาสตินในผิวหนังชั้นใน และเมื่อผิวหนังได้รับรังสีอัลตราไวโอเลต A มากเกินไป อาจกลายเป็นมะเร็งผิวหนังได้ วันนี้แค่ใช้ครีมกันแดดอย่างเดียวคงไม่พอ ปกป้องผิวและลดการอักเสบจากแสงแดด แสงไฟ และความร้อน ด้วย Giffarine Repairy Treatment Before and After Sun ที่ใช้ก่อนและหลังครีมกันแดด ที่อุดมด้วย Betaglucan จากยีสต์ที่มีงานวิจัยช่วยลดการอักเสบของผิว อันเป็นสาเหตุให้เกิดฝ้า กระ จุดด่างดำ และริ้วรอยก่อนวัย ทำให้ผิวแลดูแข็งแรง ผิวไม่หมอง ไม่คล้ำ ไม่ดำแดด ผสานด้วย Hydrolyzed Milk Protein ผิวชุ่มน้ำ เนียน นุ่ม อิ่มฟู เสริมด้วยวิตามิน B3 ที่ช่วยให้ผิวแลดูกระจ่างใส บำรุงผิวเป็นประจำทุกเช้าก่อนทาผลิตภัณฑ์กันแดด และก่อนนอน เพื่อให้ผิวแข็งแรงได้ทุกวันด้วย Giffarine Repairy Treatment